สวัสดีพี่เพื่อนด้วยกันนะและก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาฝาก 2 คู่เช่นเคยนะครับสำหรับผลงานเมื่อวานนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตามเข้ามาหน้าช่องนะครับหรือว่าในครอบครัวของเราเนาะนะครับและก็ใครสนใจนะผมอยากจะเข้าครัวนะหรือว่าอยากเข้าไปสัมผัสในกลุ่มของเราเนี่ยนะผมก็สามารถแอดไลน์เข้าไป @tm78 เจอได้ทุกๆวันนะครับผมโอเคนะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมไปดูสำหรับทางด้านของคาราบาวครับกันหน่อยแล้วกันในวันนี้ก็เป็นทางทันเมียโลเวอร์ในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียสนะครับผมและก็นี่ครับผมมองว่าสำหรับทางด้านของทันเมียโลเวอร์เนี่ยนะผมเกมช่วงนี้ก็ถือว่าในทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมและก็ทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียสเนี่ยผมยังมองว่าเกมรับช่วงนี้น้องก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะและก็มันเป็น ฟุตบอลถ้วยด้วยในเกม สำหรับคาราบาวผมยังมองว่าทานเมียโลเวอร์นะครับผมได้เปรียบกว่านั่นเองแนวสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ก็ถือว่าครบเครื่องกันทั้งคู่ แต่ว่าวันนี้มองว่าทานเมียโรเวอร์จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยวันนี้ เป็นการได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้ให้มองทานเมียโรเวอร์เนาะส่วนคู่ที่2นะครับผมสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโอซาซูน่านะครับผมสำหรับโอซาซูน่าเนี่ยนะผมผลงานช่วงนี้จาก 6 เกมที่ผ่านมาออกไปเยือนนะครับผมยังไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเกมรับช่วงนี้ก็ถือว่าหลุดไปบ้างนะครับสำหรับโอซาซูน่าเนาะส่วนเรอัลมาดริดนะผมไม่ได้มีอะไรกังวลเลยนอกจาก4เกมที่ผ่านมาผลงานเราก็ถือว่าเก็บชัยอย่างต่อเนื่องนะครับแรกก็วันนี้เป็นการได้เปรียบแนวเล่นในบ้านของตัวเองด้วยแล้วก็บวกกับสภาพความพร้อมทั้งคู่แล้วก็ถือว่าพร้อมที่จะลงสนามทั้งคู่เลยในก็ผมเชื่อว่าวันนี้แนวเรอัลมาดริดเดี๋ยวจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยอย่างน้อยวันนี้ 2 ประตูต้องยืนพื้นให้ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับ 2 คู่ประจำหน้าช่องนี้นะผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็สุดท้ายแล้วใครสนใจอยากเข้ากลุ่มด้วยกันนะหรือว่าอยากไปสัมผัสในครอบครัวของเราเนาะก็สามารถแอดไลน์เข้าไป @tm78 นะผมเจอกันได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.